สวัสดีครับหมออั๋นนะครับวันนี้จะมาคุยในหัวข้อ สิบ ข้อนอนดีลดความเสี่ยงมะเร็งมันมีงานวิจัยเนี่ยที่ค้นพบว่าคนตาบอดเขาจะมีฮอร์โมนชื่อฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับเนี่ยสูงกว่าคนทั่วไปแล้วเขาก็ค้นพบว่าเมื่อมีฮอร์โมนเหล่านี้สูงเนี่ยคนตาบอดเลยเป็นมะเร็งน้อยกว่าคนทั่วไปหลายเท่าเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยค้นพบความรู้ตรงนี้ขึ้นมาทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยการนอนดีเนี่ยไม่ได้มีผลเพียงแค่เรื่องมะเร็งอย่างเดียวนะยังมีผลต่อเรื่องของสมองเรื่องของความจำเสื่อมเรื่องของอัลไซเมอร์ด้วยเพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเซลล์สมองของเราเนี่ยเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมันเสื่อมลงทุกวันโดยเฉลี่ยแล้วถ้าเรานอนดีๆเลยนะเซลล์สมองเราเนี่ยจะตายทุกวันอยู่แล้ววันละประมาณหนึ่งร้อยเซลล์แต่ว่าถ้าเรานอนไม่ดีอีกเนี่ยเซลล์สมองจะตายเพิ่มขึ้นเป็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซลล์ในหลายคนเนี่ยที่นอนน้อยพักผ่อนไม่พออะไรต่างๆเนี่ยเซลล์สมองก็จะตายมากกว่าคนทั่วไปทีนี้วันนี้หมอก็เลยจะมาบอกสิบข้อเทคนิคในการที่จะทำให้เราเนี่ยนอนได้ดีขึ้นมาเริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลยข้อแรกเนี่ย สี่ถึงหก ชั่วโมงไม่ควรออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นร่างกายให้เราตื่นตัวถ้าเราไปออกใกล้ตอนนอนมากๆจะทำให้เรานอนไม่หลับหลายคนเลยนะครับก็คือบางคนเนี่ยไปเล่นเวทหรือว่าวิ่งหนักๆเลยก่อนนอนพอเวลานอนจริงเนี่ยจะนอนไม่หลับซึ่งเวลาที่หมอแนะนำให้ออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะคือเป็นตอนเช้าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้เราตื่นตัวขึ้นมาด้วยแต่ว่าถ้าในคนที่จัดสรรเวลาไม่ได้จริงๆอย่างน้อยออกตอนเย็นก็ยังดีกว่าไม่ออกเลยสุดท้ายแล้วขอให้จัดสรรเวลาดูถ้าทำไม่ได้จริงก็มาออกตอนเย็นแต่ว่าถ้าในคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนจริงๆแล้วสังเกตแล้วว่าเราไปออกใกล้ตอนนอนเนี่ยแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับก็พยายามต้องออกให้มันห่างตอนนอนให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ต่อมาข้อที่สองก็คือ สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกันนะครับไม่ให้มีเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนบางคนเนี่ยไปกินกาแฟตอนเย็นหลายคนบอกว่าเวลากินกาแฟแล้วเขาสามารถหลับได้ตามปกติแม้จะกินกาแฟก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยก็หลับได้ตามปกติอาจจะหลับได้ก็จริงแต่ว่าคุณภาพการนอนมันจะไม่ดีครับถ้าเกิดมันมีตัวคาเฟอีนกระตุ้นอยู่หลายคนบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยฉันกินกาแฟ decaf ได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟ decaf เนี่ยก็จะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณห้ามิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ย decaf ยังไงก็มีต่อมานะครับข้อที่สามหมอจะไม่ค่อยแนะนำให้งีบระหว่างวันเท่าไหร่นักโดยเฉพาะช่วงเย็นช่วงเย็นๆหรือใกล้นอนเนี่ยพยายามอย่างงีบสมมุติว่าถ้าจะงีบในช่วงกลางวันเนี่ยพออนุโลมให้ได้แต่ว่าอย่าเยอะโดยทั่วไปเนี่ยหมอไม่อยากให้เกินสิบห้านาทีถ้าจะงีบก็งีบช่วงสักเที่ยงวันหรืออะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยพยายามอย่านอนเพราะว่าจะทำให้ตอนกลางคืนเรานอนได้น้อยลงต่อมาข้อที่สี่หมอจะแนะนำว่าในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยไม่ให้ทานอาหารเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเราจะพักผ่อนแล้วหลับให้มันสนิทให้ทุกระบบได้พักทั้งหมดถ้าเกิดระบบทางเดินอาหารเราเนี่ยมันยังทำงานอยู่ตลอดจะทำให้เราหลับได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้นอนพยายามงดเลยถ้าจะดีที่สุดก็คือสี่ชั่วโมงก่อนนอนไม่มีอาหารแต่ว่าถ้าหลายคนจัดไม่ได้ทำไม่ได้นะครับสามชั่วโมงก็ดีกว่าสองชั่วโมงก็คือให้ห่างที่สุดถ้าจะดีที่สุดเลยคือสี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยข้อห้านะครับประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนนอนเนี่ยสมมุติว่าเช่นเราจะนอนตอนสี่ทุ่มในช่วงสักสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ยไม่ให้ดูหน้าจอใดๆแล้วหน้าจอโทรศัพท์ iPad หรือทีวงทีวีต่างๆไม่ให้ดูแล้วเพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปตอนต้นในเรื่องของคนตาบอดความมืดจะทำให้เมลาโทนินเนี่ยหลั่งได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตามธรรมชาติของเมลาโทนินนะจะหลั่งตอนกลางคืนพอเวลาเหมือนฟ้ามืดลงเมลาโทนินก็จะหลั่งแต่ทีเนี้ยพอเวลาที่เรามาจ้องหน้าจออยู่ตลอดมันเป็นแสงที่ไม่ใช่แสงธรรมชาติมาคอยกระตุ้นตาเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูหน้าจอนั่งเล่น Facebook ตอนกลางคืนดู iPad หรืออะไรต่างๆหรือทีวีเนี่ยพอเวลามันมีแสงเมลาโทนินจะไม่ค่อยหลั่งการหลับเราจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงใกล้นอนมากๆครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยไม่ให้ดูหน้าจออะไรเลยทีนี้มาต่อกันที่ข้อหกข้อหกเนี่ยหลังจากที่เราไม่ดูหน้าจอแล้วแล้วครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนี้ให้เราทำอะไรหมออยากให้เราเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนสิ่งที่เราทำสำเร็จไปแล้ววันนี้เขียนว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างทำอะไรเสร็จแล้วแล้วก็เขียน planning ของวันพรุ่งนี้ว่าอะไรที่เราจะต้องทำมีอะไรค้างค้างอยู่นะครับเขียนลงไปให้หมดเทคนิคนี้เป็นการเทคนิคที่ว่าเอาทุกสิ่งที่อยู่ในหัวเราเนี่ยเขียนออกมาเพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีความกังวลว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลืมทำอะไรไหมนะถ้าอยากทำอะไรก็คือเขียนและจดออกมาเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยเอาทุกอย่างที่อยู่ในหัวเราเนี่ยออกมาทั้งหมดเราจะได้ไม่ต้องไปคิดกังวลก่อนที่เราจะนอนทำอย่างเงี้ยมีข้อดีหลายอย่างนอกจากจะช่วยเรื่องของการนอนแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการที่เราจะสามารถจัดการชีวิตของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยต่อมาเป็นข้อเจ็ดข้อเจ็ดเนี่ยหมออยากให้ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆอยู่ในห้องนอนเลยเพราะว่าพวกนี้มันจะรบกวนการนอนของเราในตอนกลางคืนได้ต่อมาข้อที่แปดอยากให้นอนในห้องที่มืดสนิทเลยหรือถ้าห้องมันแบบผ้าม่านมันไม่ได้มืดมากจริงเนี่ยหมอแนะนำให้มีที่ปิดตาแล้วก็มี earplug ปิดหูก็ยิ่งดีสิ่งเหล่านี้พอมันมืดสนิทเนี่ยเมลาโทนินก็จะหลั่งออกมาได้ดีทำให้เรานอนได้ดีด้วยต่อมาข้อที่เก้าและข้อที่เก้าเนี่ยหมออยากให้เปิดแอร์ให้เย็นหน่อยลดอุณหภูมิลงเพราะว่าเวลาอุณหภูมิที่เย็นเนี่ยจะทำให้เรานอนหลับได้ดีกว่าทีนี้อุณหภูมิถามว่าจะเป็นเท่าไหร่แล้วแต่คนเลยบางคนบอกว่านอนยี่สิบห้ารู้สึกเฉยๆอาจจะลดลงมาเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสามดูให้มันเย็นขึ้นพอเวลาเย็นขึ้นจะทำให้คุณหลับได้ดีขึ้นต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่สิบก็คือแนะนำให้ทานเมลาโทนินก่อนนอนเลยเมลาโทนินเนี่ยก็คือที่เป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับก็คือว่าเราอาจจะทานก่อนนอนเลยนะครับซึ่งเมลาโทนินเนี่ยจะมีสองรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบอมใต้ลิ้นสองก็คือเป็นแบบกินกลืนลงไปซึ่งหมอจะแนะนำเป็นแบบอมใต้ลิ้นมากกว่าเพราะว่าออกฤทธิ์เร็วกว่าแล้วก็ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าอาจจะเริ่มที่ประมาณสักหนึ่งมิลลิกรัมอมใต้ลิ้นก่อนนอนก็จะทำให้เมลาโทนินเนี่ยออกมาได้ดีขึ้นการนอนเราดีขึ้นวันนี้ฝากสิบข้อไว้เท่านี้ครับ
ห้าวิธีในการทำให้ลูกสูงทำยังไงบ้าง ลูกหลานเราถึงจะตัวสูงกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากให้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ Facebook Fanpage อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอ แล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยละกันนะครับทำยังไงถ้าอยากให้ลูกสูง จริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กแต่ละคนจะสูงขนาดไหน ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นปัจจัยเรื่องของพันธุกรรมอยู่ดีนะครับว่าพ่อแม่ตัวสูงขนาดไหน โดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายนะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยให้เอาความสูงของแม่บวกด้วย สิบสาม แล้วก็มาบวกกับความสูงของคุณพ่อเลย แล้วก็หารสอง อันเนี้ยจะเป็นความสูงโดยเฉลี่ยของลูกผู้ชายนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงล่ะทำยังไง ถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยให้เอาความสูงของพ่อลบด้วย สิบสาม ก่อน แล้วก็มาบวกกับความสูงของแม่ แล้วก็หารสอง ก็จะเป็นความสูงของลูกผู้หญิงนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องเลยว่าแล้วถ้าพันธุกรรมเนี่ยมันได้ในระดับหนึ่งนะครับ จะทำอะไรที่ช่วยให้เขาเนี่ยสูงเพิ่มได้มากกว่านั้น ข้อแรกเลยนะครับ คือการนอนครับผม การนอนแล้วก็ growth hormone ในช่วงที่เรานอนเนี่ยมีผลมากๆเลยต่อความสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขาเข้านอนให้เร็ว เพราะว่า growth hormone เนี่ยหลั่งตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ สองสาม ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าเขาหลับสนิทก็จะมี growth hormone หลั่งออกมานะครับ พอหลั่งแล้วเนี่ย growth hormone เนี่ยจะหลั่งไปถึงสักช่วงตีหนึ่งตีสองก็จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กคนไหนที่นอนดึก เช่นสมมุติว่านอนช่วงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยโอกาสในการได้รับ growth hormone ของเขาก็จะมีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้านอนให้เร็ว แล้วก็นอนให้พอ ก็ต้อง เจ็ดแปด ชั่วโมงขึ้นไปแหละ ทีนี้นอกจากเรื่องของการนอนนะครับ เพิ่มไปกว่านั้นก็คือควรนอนในห้องที่มืดสนิท เพราะว่าถ้าเกิดนอนในห้องที่มืดสนิท หรือว่ามีการใช้ผ้าปิดตาด้วยเลยเนี่ยความมืดจะทำให้เมลาโทนินที่เป็นฮอร์โมนในการนอนหลับเนี่ยหลั่งออกมาก่อน พอเวลาที่เมลาโทนินหลั่งออกมาก็จะทำให้ growth hormone หลั่งออกมาได้ดีมากขึ้น หมอเองหมอไม่ได้แนะนำให้เด็กๆเนี่ยทานเมลาโทนินเสริมนะ เพราะว่าตัว pineal gland ของเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างเมลาโทนินได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เขาไม่ได้ขาด ไม่ได้จำเป็นต้องทานเสริมเข้าไป แต่ว่าขอให้จัดให้สภาวะแวดล้อมเนี่ยเหมาะแก่การนอนหลับก็คือความมืดจะทำให้เมลาโทนินหลั่งมากขึ้นนะครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกนะ เอาผ้าคาดตามาปิดให้เขาง่ายๆอย่างนี้เลย ก็จะทำให้เมลาโทนินหลั่งมากขึ้น และทำให้ growth hormone หลั่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของคลิปที่หมอพูดถึงเรื่องของการนอนที่ดีนะ อันนั้นก็จะมีรายละเอียดของเรื่องการนอนเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปฟังแล้วก็ให้เขาปฏิบัติตามนั้นนะครับ ก็จะช่วยให้การนอนของเขาเนี่ยดียิ่งขึ้น เรื่องนอนเนี่ยส่วนตัวแล้วหมอเชื่อว่ามันเห็นผลชัดมากๆเลย แล้วก็ชัดที่สุดด้วย เพราะว่าอย่างคนในครอบครัวของหมอเลยดีกว่านะครับ อย่างน้องสาวของหมอเองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เป็นลูกชายกับลูกสาวเนี่ยความสูงต้องต่างกัน โดยเฉลี่ยนะต้องต่างกันประมาณเป็นสิบเซนอะสิบสามเซนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าน้องสาวหมอเนี่ยเป็นคนที่นอนเร็ว เขาเข้านอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มอะตั้งแต่ช่วงป สี่ ป ห้าเนี่ยนอนทุ่มหนึ่งตลอดเลย แล้วก็นอนเยอะ เขานอนแทบจะประมาณสิบชั่วโมงขึ้นไปอะแล้วก็เข้านอนเร็วเสมอนะครับ เขาตัวสูงพอๆกับหมอเลย ความสูงใกล้เคียงกันเลย เพราะว่าเขาจะเหมือนแบบสูงเทียบเท่าหมอหรือว่าเทียบเท่าพ่อของหมอเลย ก็ น้องสาวคนเนี้ยนอนเร็วเพราะฉะนั้นหมอเลยเชื่ออย่างยิ่งเลยว่าเรื่องของการนอนมีผลมากๆอย่างแน่นอนนะครับต่อมาข้อที่สองเนี่ยควรลดการทานแป้งและน้ำตาลในมื้อเย็นแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยควรทานก่อนที่จะเข้านอนสักอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงจะยิ่งดีแล้วก็เพิ่มเติมคือลดเรื่องของการกินน้ำตาลลงเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลหรือว่าแป้งข้าวเนี่ยเยอะๆในมื้อเย็นจะทำให้อินซูลินหลั่งออกมาเยอะอินซูลินเนี่ยมีโครงสร้างที่คล้ายกับ growth hormone มากๆที่เหมือนกับ growth hormone เลยแหละเพราะฉะนั้นเวลาที่ถ้าเรามีอินซูลินหลั่งเยอะในช่วงตอนกลางคืนร่างกายจะรู้สึกว่าอ๋อมี growth hormone แล้วไม่จำเป็นต้องหลั่งออกมาเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอินซูลินสูงในช่วงค่ำๆหรือเย็นๆจะทำให้ growth hormone ในตอนกลางคืนหลั่งน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือการลดแป้งลดน้ำตาลในมื้อเย็นแล้วก็ให้กินมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะครับอย่ากินใกล้นอนมากจนเกินไปต่อมาข้อที่สามในเรื่องของสารอาหารเพิ่มเติมนะครับก็คือจริงๆแล้วควรทานผักและผลไม้เพิ่มเติมเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารในส่วนที่คนเรามักขาดเนี่ยคือวิตามินเกลือแร่ก็คือจริงๆอยากให้เน้นทานผักแหละผลไม้คือไม่เน้นให้ทานผลไม้หวานไม่ใช่แบบไปทานผลไม้หวานเช่นพวกเงาะลำไยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นโลโลเนี่ยไม่แนะนำแบบนั้นอยากให้เน้นที่ผักมากกว่าทานผักผลไม้ให้หลากหลายเพื่อให้มีวิตามินเกลือแร่เนี่ยที่หลากหลายในการให้ร่างกายเนี่ยไป ซ่อมแซมแล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพ่อแม่เนี่ยมักจะไปโฟกัสที่ว่าให้กินโปรตีนเยอะๆให้กินนมเยอะๆให้กินโปรตีนกินนมให้กินแคลเซียมเยอะๆเพื่อหวังที่จะไปสร้างกระดูกให้สูงให้โตแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเด็กๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยขาดโปรตีนหรืออะไรกันอยู่แล้วโปรตีนนมหรืออะไรเงี้ยเด็กๆเรากินกันเยอะอยู่แล้วซึ่งมันเกินความจำเป็นด้วยซ้ำไปส่วนสารอาหารที่ควรจะเสริมก็คือวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยแหละมากที่สุดที่โดยมากแล้วเด็กๆมักขาดแล้วก็ไม่เพียงพอในการที่จะไปใช้ในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทานผักผลไม้ให้มากขึ้นซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นที่สุดในการเจริญเติบโตนะครับต่อมาข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่การออกกำลังกายที่แนะนำก็คือการกระโดดครับผมกระดูกจะสร้างก็ต่อเมื่อมีการกระแทกหรือว่ากระทบกระเทือนมันเยอะๆสิ่งที่ดีที่สุดคือการกระโดดครับกระโดดแล้วก็ให้มันกระแทกกระแทกกระแทกเนี่ยจะดีที่สุดเลยโดยทั่วไปก็คือเด็กที่เป็นเล่นบาสแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับอย่างการกระโดดแทมโปลีนเนี่ยหมอไม่แน่ใจนะครับแต่หมออยากให้กระโดดกับพื้นแข็งเลยมากกว่าก็คือจะแนะนำให้เช่นกระโดดเชือกแต่ต้องกระโดดสูงๆนะแล้วให้มันกระแทกลงไปก็จะดีหรือว่าการเล่นประเภทที่เป็นเหมือนแบบที่เขากระโดดกระต่ายขาเดียวแล้วก็ไล่จับกันอ่ะมันก็จะกระแทกกระแทกเรื่อยๆแต่การกระโดดกระต่ายขาเดียวต้องบอกเขาว่าต้องให้เขาสลับขากระโดดก็คือต้องกระโดดทั้งซ้ายและขวา ให้เท่าๆกัน เพราะว่าอย่างเช่นหมอเองเนี่ยก็จะพบกับอย่างเงี้ยเด็กที่กระโดดกระต่ายขาเดียวเนี่ยแล้วมาเนี่ยพบปัญหาว่ากระดูกขาสองข้างไม่เท่ากัน เพราะว่าเขากระโดดข้างหนึ่งเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นหมอเลยรู้แน่นอนว่าการที่เรากระโดดแล้วให้กระแทกเนี่ยจะทำให้กระดูกเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือกระโดดนะครับจะเล่นกระโดดกระต่ายขาเดียวไล่จับเพื่อนๆก็ได้ แต่ต้องสลับขากันนะกระโดดให้เท่ากันทั้งสองข้าง หรือให้กระโดดเชือกเลย แล้วก็เน้นให้กระโดดให้สูงแล้วให้มันกระแทกลงไป ยิ่งมีการกระแทกเยอะกระดูกยิ่งเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแนะนำให้กระโดด ส่วนข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนะครับแนะนำให้เขาใส่รองเท้าบางๆ เดี๋ยวนี้บางทีรองเท้ากีฬาต่างๆเนี่ยก็คือจะออกแบบมาให้แบบ support ป้องกันการกระแทกป้องกันเดี๋ยวเข่าเสื่อมอะไรต่างๆ แต่ว่าในเด็กในช่วงวัยเจริญเติบโตเนี่ยเน้นให้ใส่พื้นรองเท้าบางๆเลย เพื่อให้กระดูกเขาเนี่ยเกิดการกระแทกเยอะๆ เวลายิ่งเขากระโดดเยอะกระแทกเยอะกระดูกยิ่งเจริญเติบโตเยอะยิ่งสูงได้เยอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ห้า ข้อที่ฝากกันไว้ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ ห้า วิธีในการเลือกซื้อแล้วก็เก็บรักษาวิตามินหรือว่าอาหารเสริมต่างๆ ว่าต้องทำยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันเลย วิธีที่เราจะเลือกซื้อแล้วก็เก็บรักษาวิตามิน ข้อแรกเลย แนะนำให้ซื้อปริมาณน้อยๆ หรือว่าซื้อกระปุกเล็กๆ เพราะอะไร เพราะว่าหลายคนเลยเนี่ยซื้อน้ำมันปลามาเนี่ยซื้อกระปุกใหญ่มาก ซื้อมาทีนึงแบบสามร้อยเม็ดหรืออะไรเงี้ย ซึ่งหมอจะบอกว่าเรากินไม่ทันหรอก วิตามินมันจะเสื่อมสภาพก่อน แล้วก็ถ้าเรากินวิตามินหรือน้ำมันปลาเนี่ยที่มันเสื่อมสภาพเข้าไป ไม่เพียงแต่มันจะไม่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพเรานะ มันยังทำลายสุขภาพเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ซื้อขนาดเล็กๆ แล้วซื้อบ่อยๆ จะดีกว่า ต่อมาข้อที่สอง วิตามินควรเก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดด วิตามินไม่ชอบแสง วิตามินหลายๆตัวพอเวลาโดนแสงแล้วจะเสื่อมสภาพ ถ้าเราสังเกตเนี่ยวิตามินบางชนิดจะมาในขวดกระปุกที่เป็นสีชาเพื่อป้องกันแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวางในช่วงที่มันเหมือนแบบมีแดดอะแดดไม่ต้องส่องถึงเอาไว้ในที่มืดๆได้ยิ่งดี โอเค ต่อมาข้อที่สาม วิตามินไม่ชอบสัมผัสอากาศ วิตามินหลายๆชนิดพอเวลาโดนอากาศแล้วก็จะเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาที่เราเปิดฝาหรือกระปุกวิตามินแล้วพยายามปิดให้สนิท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้จะเกี่ยวพันกับข้อแรกด้วย ถ้าเราซื้อวิตามินมาในกระปุกใหญ่ พอเรากินไปปุ๊บเนี่ยพื้นที่ในกระปุกมันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นอากาศในกระปุกมันก็จะเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาเป็นกระปุกเล็กเนี่ยอากาศในกระปุกมันก็จะน้อยกว่า หรือบางทีเนี่ยพอเวลาที่สำหรับหมอเองนะเวลาที่มันเหลือปริมาณน้อยๆแล้วเนี่ยบางทีหมอเอาออกจากกระปุกแล้วมาใส่ซองสีชา สมมติว่าเช่นวิตามินมันเหลือแค่ห้าเม็ดหมอก็จะไม่ได้ใส่ไว้กระปุกเหมือนเดิมแล้วหมอจะเอามาใส่ในซองสีชา พอเวลามาใส่ซองแล้วเนี่ยซองเป็นเหมือนซองซิปเวลาใส่ในซองสีชาปุ๊บมันก็จะกันแสงด้วย แล้วก็หมอก็จะม้วนซองเพื่อให้อากาศในซองมันน้อยเข้าไปใหญ่ แล้วก็ลูดปิดซองซิปอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันอากาศมันน้อย สรุปก็คือวิตามินไม่ชอบแสงแล้วก็ไม่ชอบอากาศ ต่อมา ข้อที่สี่เป็นเรื่องของอุณหภูมิ ปกติแล้ววิตามินเนี่ยเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้ แต่อุณหภูมิห้องที่พูดถึงคือ ยี่สิบห้า องศานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเป็นเมืองร้อน ไม่เหมือนต่างประเทศเมืองนอกที่เขาเป็นเมืองหนาวกัน เขาก็เก็บวิตามินไว้ในห้องธรรมดาก็ได้ ทีนี้ถ้าเป็นของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องที่มันเปิดแอร์ไว้ตลอด หมอแนะนำว่าวิตามินทั้งหมดเอาเก็บไว้ในตู้เย็นเลยครับ ก็คือเอาเก็บไว้ในตู้เย็น ไว้ตรงไหนเหมาะสุด ไว้ในช่องแช่ผัก ไว้รวมในช่องแช่ผักหมดเลยนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเย็นเนี่ยจะเก็บวิตามินได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในตู้เย็นในช่องแช่ผัก แล้วก็ในตู้เย็นเนี่ยมันมืดด้วย เราอาจจะเห็นแสงในตู้เย็นถูกไหมเวลาเปิดมา แต่พอเวลาเราปิดตู้เย็นไปเนี่ยตู้เย็นมันจะมืด เพราะฉะนั้นมันจะกันแสงไปด้วยในตัว เพราะฉะนั้นใส่ไว้ในตู้เย็นเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า วิตามินไม่ชอบความชื้นนะครับ ถ้าเกิดวิตามินชื้นก็จะเสื่อมสภาพเช่นกัน ทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยในกระปุกวิตามินมันจะมีตัวที่เป็นซองกันชื้นใส่มาอยู่แล้ว อย่าหยิบออก บางคนเนี่ยเหมือนแบบหยิบออกซะ ก็จะทำให้วิตามินเสื่อมสภาพเร็วขึ้น โอเค ก็คือให้เก็บซองไว้ปิดให้สนิทเก็บไว้ในที่มืด และนี่ก็คือ ห้า ข้อในการที่จะเลือกซื้อแล้วก็เก็บรักษาวิตามิน
ห้า อ สูตรรักษาสุขภาพโดยหมออัดนะครับ อตัวแรกเนี่ยก็คือเรื่องของอาหาร มีประโยคนึงอยากให้จำกันไว้เลย กินน้อยเสื่อมช้า กินมากเสื่อมเร็ว ตรงตัวเลยก็คือถ้าอยากที่จะรักษาสุขภาพให้ดี ควรที่จะทานน้อย อย่าทานเยอะ คือในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมีโรคต่างๆเนี่ยอาจจะจากการขาดสารอาหาร แต่ในทุกวันนี้โรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆของเราเนี่ยโดยมากเนี่ยเกิดจากการที่เรากินเยอะเกินไป แล้วทำไมกินมากมันถึงเสื่อมมาก เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปแล้ว พอเวลาที่มันย่อยดูดซึมเข้าไปเสร็จเรียบร้อย สารอาหารเหล่านี้จะต้องไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ขั้นตอนในการเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเนี่ยแหละจะเกิดของเสีย ซึ่งของเสียเหล่านี้มันเกิดขึ้นในเซลล์นะครับ หรือง่ายๆของเสียเนี่ยจริงๆเขาเรียกกันก็คือเรียกว่าอนุมูลอิสระ พอเวลาที่มันมีอนุมูลอิสระหรือว่าของเสียออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์เนี่ยมันเสื่อมลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เรากินเยอะสารอาหารเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเยอะก็จะเกิดของเสียออกมาเยอะ แล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยมันเสื่อมลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพ้นอายุสัก สามสิบ ไปแล้วเนี่ยหมอว่าควรจะทานให้ลดน้อยลง ต่อมาอตัวที่สองนะครับก็คือเอนหลัง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย ก็คือเรื่องของการนอน เอนหลังเนี่ยเราก็คือเป็นเรื่องของการนอนนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะเสื่อมในตอนที่เราตื่น เพราะว่าเวลาที่เราตื่นเรามีการกิน เรามีการใช้ เรามีความเครียดถูกไหมเวลากินก็เสื่อม เวลามีความเครียดอะไรต่างๆ ร่างกายก็เสื่อมนะครับ การนอนเนี่ยแหละมันจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยได้ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ ฟื้นฟูร่างกายต่างๆ ซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอไปนะครับ ถ้าเรานึกถึงรถสมมุติว่าเราเป็นแท็กซี่ใช้งานกะกลางวันกลางคืนใช้งานสองกะเนี่ยรถมันก็เสื่อมได้เร็ว เช่นกันถ้าใครที่นอนไม่ดีเนี่ยอย่าหวังที่จะมีเรื่องของสุขภาพที่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนแท็กซี่ใช้งานสองกะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาร่างกายเราใช้กลางวัน เรากินช่วงกลางวัน มีอนุมูลอิสระเกิดช่วงกลางวัน ตอนคืนเนี่ยต้องเป็นช่วงที่เราได้พักได้เคลียร์สารพิษต่างๆออก แล้วก็ฟื้นฟู สุขภาพของเรากลับมาฟื้นฟูเซลล์ต่างๆก็เหมือนแท็กซี่อ่ะพอเวลาใช้ในกะกลางวันกลางคืนก็จอดให้เขาได้พักนะครับไม่ใช่ใช้งานเขาตลอดร่างกายนี้จะได้อยู่กับเราไปนานๆส่วนข้อที่สามนะครับอที่สามเป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆเช่นกันคือมีตัวเลขที่เขาบอกมาเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคเรื้อรังต่างๆเกิดจากความเครียดทีนี้ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่บางทีจัดการยากวันนี้หมอมีเรื่องนำเสนอเกี่ยวเรื่องอารมณ์สองข้อข้อแรกเนี่ยหมอจะพูดถึงเรื่องของเกลียวอารมณ์นึกถึงเกลียวนะมีเกลียวหมุนขึ้นแล้วก็มีเกลียวหมุนลงจุดตรงกลางที่ยังไม่ขึ้นหรือลงเนี่ยหมอถือว่าเป็นช่วงอารมณ์เฉยๆกลางๆสมมติว่าพออารมณ์เริ่มลบลงไปคืออาจจะเป็นเริ่มรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งเนี่ยแสดงว่าอารมณ์มันเริ่มลบและอารมณ์ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อยู่ที่กลางๆเวลาลบไปมากสุดๆเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของซึมเศร้าอยากตายอะไรต่างๆเลยทีนี้พอเวลาอารมณ์เนี่ยมันก็บวกขึ้นไปบวกขึ้นไปเรื่อยๆจนบวกอารมณ์บวกสูงสุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความรักไม่มีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยถามว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยหมออยากให้พยายามเช็คตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงรู้สึกเป็นบวกหรือรู้สึกเป็นลบนะครับถ้าเริ่มรู้สึกเป็นลบเมื่อไหร่เนี่ยให้พยายามดึงขึ้นวิธีดึงขึ้นเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือขอบคุณเพราะว่าเวลาที่เราเริ่มรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันจะไม่ศูนย์แล้วมันจะเริ่มโดดขึ้นมาเป็นบวกช่วงกลางๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆถ้าเราเริ่มรู้สึกอารมณ์ลบเมื่อไหร่เนี่ยให้หาสิ่งขอบคุณในชีวิตนะครับอะไรก็ได้หมอว่าสิ่งเหล่านี้มันจะดึงอารมณ์เราขึ้นมาเป็นบวกขึ้นมาได้แล้วก็พยายามเมนเทนให้อยู่แบบนี้จริงๆแล้วในเรื่องของร่างกายก็มีส่วนนะกายกับจิตเนี่ยคือมันเชื่อมกันอยู่แล้วเวลาบางคนที่หดหู่เศร้าท้อแท้ต่างๆก็จะมีไหล่หอคอตกอะไรต่างๆบางทีเราอาจจะใช้กายหลอกก่อนก็ได้โดยการเหมือนแบบว่ายืดอกขึ้นตัวตรงนะครับเชิดหน้าขึ้นหรือบางทีการชูไม้ชูมือต่างๆเหล่านี้มันก็จะเรียกไม่ให้อารมณ์มันดึงลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกายก็ช่วยได้คือเปลี่ยนแปลงกายท่าทางต่างๆให้มันรู้สึกถึงแม้อารมณ์ยังไม่มาแต่ใช้กายฝืนไปก่อนแกล้งทำให้มันมี active เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันช่วยดึงจิตเราใช้กายดึงจิตส่วนข้อที่สองนะครับจะแนะนำวิธีในเรื่องของวิธีดึงตัวเองให้อยู่ในปัจจุบันหมอมีกฎสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งอย่ายึดติดอยู่ในอดีตเช่นถ้าเราทะเลาะกับแฟนของเราเมื่อห้านาทีที่ผ่านมาห้านาทีนั้นน่ะมันเป็นอดีตไปแล้วแต่ถามว่าทำไมนะตอนนี้คุณยังทุกข์เพราะว่าคุณไปยึดถืออดีตห้านาทีที่ผ่านมานั้นข้อที่สองก็คือให้ดำรงตัวเองอยู่ในปัจจุบันผมทำยังไงเวลาที่ดำรงตัวเองอยู่ในปัจจุบันหมายถึงว่าให้ทั้งกายและใจเราอยู่ในปัจจุบันนะผมจะขยี้นิ้วอย่างเงี้ยนะครับขยี้นิ้วเรื่อยๆเพื่อดึงความรู้สึกต่างๆดึงจิตเราอะให้มาอยู่ที่การขยี้นิ้วเนี่ยเพื่อดึงให้กลับมาอยู่ในนาทีนี้จริงๆถ้าเวลาที่เราดึงจิตให้มาอยู่ในวินาทีปัจจุบันเนี่ยแล้วเราไม่ได้คิดถึงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าความทุกข์เมื่อห้านาทีที่แล้วมันจะหายไป นะครับแต่ว่าพวกนี้บางทีมันก็อยู่ที่เราฝึกจิตแหละบางทีเนี่ยสมมติว่าเช่นพอเราถูถูปุ๊บพอเราเลิกถูสักนาทีสองนาทีเรากลับไปนึกถึงอีกแล้วเราก็เศร้าอีกได้ก็ทำใหม่นะครับข้อที่สามอย่าคาดหวังแล้วก็กะเกณฑ์อนาคตคนเราเนี่ยไม่ทุกข์กับอดีตก็กังวลกับอนาคตคุณถึงรู้สึกไม่มีความสุขอยู่ในปัจจุบันนี้เรากังวลหรือกะเกณฑ์อนาคตเช่นยังไงเช่นสมมุติว่าโอเคเราทะเลาะกับแฟนไปแล้วแล้วเราออกไปทำงานแต่บางทีเราก็คิดถึงว่าเดี๋ยวพอเย็นเนี้ยกลับไปเนี่ยไปเจอหน้ากันมันจะเป็นยังไงนะเขาจะทำประชดประชันอะไรใส่เราหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะสวนต่อกลับไปยังไงอย่าไปกังวลหรือไปกะเกณฑ์อนาคตนะครับดำรงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เอาอารมณ์เนี่ยที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้ความทุกข์ต่างๆในอดีตหรือสิ่งที่เรากลัวกังวลในอนาคตมันหายไปนะครับสามกฎข้อนี้ลองไปปฏิบัติกันดูตอนนี้ไปสามข้อแล้วเนาะมีอาหารมีเอนหลังแล้วก็มีอารมณ์ต่อมาข้อที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการออกกำลังกายมันอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วใครๆก็พูดกันนะนะครับทีนี้ผมเนี่ยไม่ได้เป็น expert ในเรื่องของการออกกำลังกายแต่ว่าวันนี้จะเอาเรื่องงานวิจัยมาพูดให้ฟังละกันมีงานวิจัยเนี่ยที่เขาวิจัยมาว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะมีอายุยืนขึ้นเท่าไหร่สรุปคือมีอายุยืนขึ้น หนึ่งจุดแปด ปีหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย หนึ่งจุดแปด ปีมันนิดเดียวเองอะน้อยมากเลยจะออกกำลังกายไปทำไมแต่ว่าเขาค้นพบอีกอย่างหนึ่งว่าอายุคุณเนี่ยอาจจะยืนขึ้นเป็นแค่ หนึ่งจุดแปด ปีแต่ว่าช่วงระยะเวลาที่จะยืดคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยไปได้อีกสิบปีหมายความว่าคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยยืนยาวขึ้นไปอีกสิบปีเช่นสมมุติว่าคุณเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบหมายความว่าบางทีเนี่ยสิบปีสุดท้าย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยคนโดยมากแล้วเหมือนอาจจะมีภาวะทุพพลภาพต่างๆเช่นอาจจะเดินไม่ได้เดินไม่ไหวเข่าเสื่อมหรือมีอาการต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถดำรงคุณภาพชีวิตที่ดีได้การออกกำลังกายสม่ำเสมอจะดึงคุณภาพชีวิตเหล่านั้นกลับมาเช่นคุณอายุเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าแล้วก็ตามเนี่ยคุณยังสามารถเดินเหินทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้ตามปกติโดยไม่ต้องให้คนอื่นช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของคุณภาพชีวิตยืดออกไปได้อีกสิบปีที่คุณสามารถทำอะไรต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองส่วนข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของอุจจาระอุจจาระคือยังไงคืออยากให้อุจจาระได้ทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งทำไมต้องอุจจาระได้ทุกวันเพราะว่าทุกวันนี้เวลาที่เรากินอะไรเข้าไปก็ตามมีของเสียอะไรก็ตามเช่นสมมุติว่าเรากินผักแล้วมันมียาฆ่าแมลงติดเข้าไปดูดซึมเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยตับของเราจะเป็นตัวกำจัดสารพิษเหล่านี้พอเวลากำจัดสารพิษแล้วเนี่ยสารพิษก็จะถูกขับออกมาเก็บไว้อยู่ในถุงน้ำดีแล้วก็ขับออกไปในทางเดินอาหารเวลาที่สารพิษเหล่านี้ถูกขับออกไปอยู่ในทางเดินอาหารแล้วถ้าเราไม่อุจจาระออกไปสารพิษเหล่านี้พอเวลาค้างค้างอยู่ในทางเดินอาหารเราก็จะโดนดูดกลับเข้ามาใหม่ทำให้ตับเราต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นอีกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยการล้างพิษโดยปกติที่ดีที่สุดของร่างกายเราก็คือการอุจจาระให้ได้ทุกวันและนี่ก็คือห้าอในการดูแลสุขภาพก็ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับสุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ